ใช่ไหม
ครึ่งเตะครึ่งแทงเนี่ย
เดี๋ยวเราถาม นี่ครับเรามาชมพี่ต้อยครับสอนวิธีการแทงเข่าคนที่ออกข้างเก่งๆครับออกซ้ายออกขวาเนี่ยมาดูครับว่าพี่ต้อยเนี่ยจะแทงเข่าแบบไหนครับผมมาชมกันครับ
ครับเวลาเราเจอพวก ออกเหลี่ยมเก่งๆนะครับ เดินไปทางตรงเนี่ยออกเหลี่ยมออกไป ไม่ถูกนะ เนี่ย ไม่ถูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องไล่เข้าไปลักษณะจะติดเชือก เพราะว่าติดเชือกปั๊บเนี่ยนะ โยนขวางเข้าไปเลย
อ๋อขวางใช่ไหมครับไม่ได้แทงตรงนะ
ไม่แทงตรงเพราะการท่ายันโยนขวางเนี่ยมันออกข้างไม่ได้มันก็ต้องดึงที่แค่
อ๋อ ครับสมมติเราแทงตรงปุ๊บออกมาปุ๊บเนี่ยแทงตรงปุ๊บเราสามารถออกข้างได้แต่ว่าแทงขวางปุ๊บ โอ้ยออกนี่ มันจะลืมคอนะครับ
แล้วลูกสองเนี่ยลูกสองเนี่ยลูกเนี่ยแทงไปลูกสองนี่ตรงเร็วเลย ถือว่าลูกเด็ดลูกต้นลูกกดจิต
ลูกที่สองนี่ถือว่า
ต้องกดให้อยู่แหละ
คนที่อยู่เลยใช่ไหมครับ
เพราะลูกแรกเขาสะดุ้งไง
อ๋อ
คนเราเนี่ยเขาแทงมันไปได้ตอนนี้มันหนีไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เชือกเลย
ครับ อ๋อ นี่ครับผมได้ความรู้จากพี่ต้อยเยอะมากเลยครับผม ไปครับผมครับ